ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้
เข้มข้น
แต่ต้มยำเนื้อปลาหมู
ได้เลย
อันนี้คือหัว
ไม่รู้ไม่เคย กินไหมล่ะ
ไม่ซื้อแบบรวม
บางมาด้วยป่ะโอเคได้ แบบเรา เรียบร้อย ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
เอาเผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
ฮะ อ้าวเผ็ดน้อย นี่เลยเผ็ดน้อย เผ็ดเยอะก็อีกสองช้อน เข้มข้น มีคนมาถ่ายไหมเนี่ยต้องทำให้ดีหน่อย เจ็ดสิบ รสจัดโอเค เรียบร้อยเอาเลยมาเริ่มเลย
เนื้อปลาเยอะค่ะ
เนื้อปลาอย่างเดียว เข้มข้น
เผ็ดปกติ
และรสเปรี้ยวเผ็ด หวานนำ จำแชร์ได้ไหม เออป๋าชื่ออะไรนะไอ เออดำบอกว่าคิดถึงมากเลย สมศักดิ์จ้ะ เข้มข้นเรา มาไหมมาไหมป๋ามาไหมย้อนมาไหมไม่มา
สิบแล้วค่ะ
เผ็ด จัดจัด เปรี้ยวเผ็ดเข้มข้น เข้มข้นเข้มข้น รสจัด เข้มข้น เนื้อน้ำใส เนื้อน้ำใส ได้ไหม อ่ะ ไม่เอานม มาเริ่มเลยดาราม
เจ็ดสิบบาท
รสจัด ข้น